กองทุนสื่อจัดประกวดคลิปวิดีโอลด hatespeech hatespeech หรือวาทะสร้างความเกลียดชัง ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่คำพูดเท่านั้น แต่รวมถึงการสื่อสารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ หรือสื่อต่างๆ ที่มีเนื้อหาในเชิงยุยง ก่อให้เกิดอคติสร้างความเกลียดชัง ทำให้เกิดการแบ่งแยกต่างๆ เช่นสีผิว ชาติพันธุ์ เพศสภาพ หรือกลุ่มคนที่มีความแตกต่างด้านความคิด เช่นการเมือง ศาสนา ซึ่งเราจะพบเห็นข้อความสื่อสาร hatespeech เป็นจำนวนมากในสังคมออนไลน์ปัจจุบัน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และการกระตุ้นให้เกิดการเฝ้าระวังปัญหาดังกล่าว กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงจัดประกวดการผลิตคลิปรณรงค์ลด hatespeech ในหัวข้อหยุดเหยียดเกลียดศาสนาพูดร้ายทำลายกัน ชิงรางวัลรวมมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยเปิดรับผลงานจากทั่วประเทศ ผู้สนใจส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์